เปิดฟิตเนสส่วนตัวในบ้านพักไม้สักสุดหรู ราคาถูกถูกแต่ได้ของตัวท็อปทั้งนั้น บริการดีๆจากร้าน Homefittools มันเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีครับผมพบกับ Homefittools อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่หน้างานย่านสุพรรณบุรีนะครับผมสำหรับบ้านหลังนี้นะครับก็ขอบพระคุณบริษัทเรือนไม้สักทองจำกัดมากๆเลยนะครับที่ให้ความไว้วางใจเลือกอุปกรณ์ของทางร้าน มาลงในตัวบ้านหลังนี้ เพื่อส่งมอบบ้านให้ทางลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็สำหรับโครงการนี้นะครับเรียกได้ว่าลงของครบทุกอย่างเลยทั้งตัวลู่วิ่งแผ่นปูพื้น เครื่องเวทเทรนนิ่งดัมเบลและจักรยานครับผมสำหรับหน้างานที่นะครับผมก็ประมาณแจ้งเลยว่าไม่บานปลายครับผมแค่หลักแสนต้นๆแต่ได้ครบทุกอย่างตามที่แจ้งไป เดี๋ยวหน้างานจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ และนี่ก็คือห้องโล่งๆก่อนที่เราจะมาทำฟิตเนสกันนะครับ เป็นห้องขนาด 12 ตารางเมตร หลังจากเราออกแบบหน้างานให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ทางทีมช่างของ Homefittools เนี่ยก็จะทำการแกะกล่องประกอบเครื่องให้ลูกค้าทันที ทุกขั้นตอนประกอบนะครับผมเราดูแลโดยทีมช่างมืออาชีพ ดูแลให้ตั้งแต่ก่อนและหลังการติดตั้ง พร้อมบริการหลังการขายนะครับ ตรวจเช็คและทดลองการใช้งานจริง เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าทุกคนครับ และนี่คือหน้าตาของห้องฟิตเนสของที่นี่นะครับ เรียกได้ว่าเครื่องครบทุกโซนเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นจักรยานออกกำลังกายรุ่น SB007 จักรยานแรงต้านแม่เหล็กตัวท็อปของทางร้านนะครับ และแผ่นปูพื้นจะเป็นแผ่นรุ่น EVA ขอบเป็นจิ๊กซอว์ต่อง่ายเก็บขอบสวยงาม ที่สำคัญแผ่นตัวนี้นะครับมีความหนาถึง 1 นิ้ว กันกระแทกได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นลู่วิ่งออกกำลังกายรุ่น X20 ซึ่งเป็นมอเตอร์แบบ AC นะครับผมขนาด 4.5 แรงม้า เกรดที่ใช้ในฟิตเนสเลยทีเดียว อัปเกรดสายพานให้อย่างดีนะครับรับประกันได้ว่าใช้กันอย่างยาวนานกันเลยทีเดียว ถัดมานะผมจะเป็น rack ดัมเบลพร้อมดัมเบล 10 คู่ สามารถวางดัมเบลได้ตั้งแต่ 2.5 ถึง 15 กิโล สินค้าเป็นเกรดเดียวกับฟิตเนสใช้เลยนะครับผม ตอนใช้เนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในฟิตเนสจริง ๆ เลย ปิดท้ายกันด้วย Smith Machine รุ่น G3 Plus ซึ่งเป็นตัว top seller ของทางร้านนะครับ ตัวนี้นะครับผมสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ทางร่างกายแบบฟินๆ ใช้คู่กับม้านั่งปรับระดับที่เคลื่อนย้ายได้อย่างสะดวกสุดๆ และทั้งหมดนี้คือห้องฟิตเนสจากร้าน Homefittools ที่ราคาแค่แสนต้นๆเท่านั้นเอง ใครที่อยากมีห้องแบบนี้ช้าไม่ได้แล้วนะครับผมรีบทักมาเลย อยากไปหน้างานใจจะขาดแล้ว หน้าร้านเปิดให้บริการทุกวัน 9 โมงถึง 3 ทุ่ม หรือมาไม่ถูกสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0944951811 ทางผมยินดีให้บริการครับ